โอเคครับ
พอเวลาให้สีเหลือง
คน present ของสีเหลืองคือ เอาแม็ก ไม่ต้องนะครับเชิญนะครับ
ไม่ต้องก็ได้ค่ะเมื่อยมือ
โอ้โหเมื่อยมือ
คุณสมบัติของพี่เลี้ยงนะคะ คุณสมบัติของพี่เลี้ยงนะคะ
ไม่ใช่ก่อน
พี่เลี้ยงควรมีหัวใจแบบไหนรู้ไหมคะหนึ่งมีความรักของพระเยซู มีความเมตตาปราณีเราทุกคนน่ะมีหัวใจของพระเยซูแล้วเราก็เอาหัวใจของพระเยซู ออกมาให้น้องเลี้ยงเขาเห็นเป็นแบบอย่างนะข้อสองมีความสุภาพอ่อนน้อมไม่ครอบงำไม่บังคับน้อง อะไรก็แล้วแต่ถ้าเราบังคับเขาอ่ะเขาจะยิ่งตีห่างแต่ถ้าเรายิ่งแบบ ให้ความสุภาพนะน้องจ๋า พี่อะรักน้องเนอะ พี่อะรักน้องนะที่พี่ทำทุกอย่างเนี่ยเพราะว่าพี่เห็นน้องเป็นน้องที่พี่รักที่สุดนี่คือความสุภาพนะคะข้อที่สามก็คือมีความอดทนนานอดกลั้นอันนี้ได้กับตัวเองกับน้องซีคือน้องเลี้ยงเหมือนกันเป็นนักแสดงเหมือนกันพาเข้ามา แล้วเขาก็แบบว่า พูดแล้วเราก็เสียใจเนาะ ก็บอกว่าน้องซีเอ้ย แม่พรน่ะอยากให้น้องซีไปโบสถ์เนาะ แม่พรอยากให้น้องซีได้รับพรวันอาทิตย์นะน้องซี อย่าให้มารมันมาชิงพระพรของพระเยซูไปจากชีวิตน้องซีได้ดูแม่พรเด็กเขาจ้างให้น้องแม่พรไปถ่าย stock photo 4,000 แม่พรยังสละ 4,000 เพื่อมาหาพระเยซูเลย น้องซีดูแม่พรเป็นตัวอย่างนะ แม่พรไม่อยากได้ยินเสียงโทรศัพท์ของน้องซีโทรมาแล้วกริ้งแล้วก็หยุดนั่งร้องไห้แล้วก็เล่าให้แม่พรฟังแต่แม่พรอยากเห็นน้องซีมาโบสถ์อันนี้คือความอดทนแต่บางทีพี่เลี้ยงก็อดทนไม่ค่อยได้ รีบเหลาเหมือนกันมีหยิกเพราะว่าเรารักเขาอ่ะเราก็ต้องมีหยอดมั่งมีเติมมั่งมีตีมั่งอย่างเงี้ย ข้อสี่ รู้อะไร รู้พระคำเป็นอย่างดีเวลาน้องเลี้ยงเขาสงสัยอะไร เราสามารถเปิดถ้อยคำของพระเจ้าในพระคัมภีร์ให้เขาดูได้ว่า สิ่งเนี้ย เป็นอย่างนี้นะพระเยซูบอกอย่างนี้นะพี่ก็เป็นอย่างนี้แหละพระเยซูก็บอกอย่างนี้ ทำตามที่พระเยซูบอกเถอะไม่ผิดหวัง ข้อห้า เสียสละและอุทิศตน ให้เวลาและเยี่ยมเยียนอันนี้ก็คือหัวใจสำคัญเหมือนกันนะ คนที่เป็นพี่เลี้ยงเนี่ยอย่าทิ้งน้องเลี้ยงเด็ดขาดเลยขนาด ก็ ไม่ค่อยเจอน้องซี เขาก็อยู่กองหนึ่ง ก๊อฟก็อยู่กองหนึ่งบางทีกองไม่ใกล้กันเลยนะอย่างสมมติถ้าก๊อฟไปถ่ายกองแค่เพอเขาอยู่กองพี่น้องกันมันอยู่ใกล้กันก๊อฟจะใช้เวลา10 นาที ไปกองก่อนเวลาแล้วก็รีบไปหาเขาแล้วบอกพระเจ้าอวยพรน้องซี แม่พรคิดถึงมากเลย เหนือเกล้าเขายิ่งคิดถึงกว่าเราอีกนะไปนะไปโบสถ์มั่นอย่าทิ้งโบสถ์นะลูกนะแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรแล้วโทรหาแม่พรนะก็รีบเพราะว่าเขาก็ต้องเข้าโบสถ์แบบไปเตรียมตัวเนาะ
ขออนุญาตนะคะ1 นาทีนะคะต่อหนึ่ง
1 นาทีเหรอคะโอเคค่ะเปิดใจรับฟัง
เรากระชับได้นะคะเรากระชับได้ค่ะขมวดก็ได้ค่ะไม่ทุกข้อก็ได้นะคะกระชับได้ค่ะ
เหลืออีก2 ข้อแป๊บเดียวเองเปิดใจและรับฟังความคิดเห็น ทั้งเราและเขาก็เปิดใจรับฟังซึ่งกันและกันนะคะข้อ7การดำเนินชีวิตของเราเป็นแบบอย่างให้เขาเห็นไหมขอบคุณค่ะ
เพื่อให้เกิดความเท่าเทียมกันนะคะขยับให้เป็น2 นาทีเนาะ2 นาที
เลยไปแล้วเหรอ
เลยหลายนาทีเลยค่ะ มอบพี่โอ้โหปรบมือให้กลุ่มนี้เลยค่ะทุกคนลุกขึ้นมาทำงานแล้วนะคะขออนุญาตค่ะ
หัวใจของพี่เลี้ยงนะครับจะยกตัวอย่างสั้นๆแบบเอาแค่นี้เดียวเดี๋ยวจะมีฟังมากกว่าพูดคือเราจะรับฟังรุ่น ฟังมากกว่าพูดคือเราจะรับฟังรุ่นน้องแบบให้โอกาสเขาในการทำต่างๆเขาจะได้คิดเองเป็นเอง แล้วก็ติดตามงานตลอดเชื่อในส่วนที่ดี เอ้ยถูกแล้วเชื่อในส่วนนี้แล้วก็มีการใช้เวลาร่วมกันเยอะๆครับเขาจะได้เข้าใจเขาจะได้เข้าใจว่าโบสถ์มันเป็นอย่างนี้เราต้องทำอย่างนี้นะแล้วก็อย่างที่ทราบกันดีครับหัวใจทางวิทยาศาสตร์แล้วมันมี4ห้องครับเราจะมาเปรียบเทียบในทางพระคัมภีร์นะครับอย่างแรกคือบนขวาเขาจะไม่มีออกซิเจนก็คือเป็นเลือดที่ไม่ดีมันก็เหมือนการรับคนใหม่ๆเข้ามาแล้วก็เอามาดูแลครับแล้วก็ต่อไปครับห้องล่างขวาจะเป็นการเอาเลือดไปฟอกคือการเอาเด็กใหม่ของเราเอารุ่นน้องไปฝึกฝนเพื่อที่จะได้ไปช่วยคนอื่นๆต่อได้เหมือนที่เรากำลังทำครับแล้วก็ต่อไปบนซ้ายคือการเตรียมเลือดดีๆก็คือประมาณว่าเราเตรียมตัวให้เขาไปทำหน้าที่แบบเราคือเตรียมตัวให้เขาไปเป็นรุ่นพี่ครับแล้วก็ข้อต่อไปครับล่างซ้ายก็ทำการส่งเขาให้เขามีรุ่นน้องต่อแล้วเขาก็จะทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆเราจะได้ มี community ที่กว้างใหญ่
โอ้โห กดไลค์กดแชร์นะคะ รักษาไว้นะคะเดี๋ยวทีมงานจะเก็บไว้นะคะเดี๋ยวเราจะเอาไปที่โบสถ์ต่อนะคะเราจะไปต่อยอดที่โบสถ์ต่อไปกลุ่มที่3และกลุ่มที่4คือสีแดงและสีม่วงค่ะ สีแดงและสีม่วงนะคะ นี่ก็ทีมเวิร์กนะคะ
ค่ะหัวใจของการเป็นพี่เลี้ยงนะคะ จะแบ่งเป็นอยู่ 3 หมวดหมู่ด้วยกันนะคะ ของทีมนี้นะคะมาดูหมวดหมู่แรกกันดีกว่านะคะก็คือท่าทีแล้วก็การกระทำนะคะท่าทีและการกระทำของพี่เลี้ยงนะคะหนึ่งคือต้องชื่นชมค่ะในสิ่งที่ดีนะคะสองคือตักเตือนในสิ่งที่ประพฤติผิดหรือ เห็นว่าไม่ค่อยสมควรก็คือเตือนกันนี่คือเตือนกันเพราะว่าความหวังดีก็ความรักนะคะสามคือให้กำลังใจหนุนใจกันนะคะสี่คือหมั่นติดตามอยู่เสมอนะคะ อย่างสักอาทิตย์หนึ่งก็ติดตามอยู่สัก 2-3 ครั้งก็ได้นะคะ ไม่ใช่หายไปเป็นเดือนนะคะอ่ะสี่คือสี่ผ่านไปแล้วนะคะห้าคือโทรหาหรือสอบถามเรื่องราวของชีวิตนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้องเลี้ยงของตัวเองค่ะ แล้วก็เรียนพระคัมภีร์ร่วมกันด้วยค่ะ ก็คือใช้เวลาร่วมกันนะคะ ต่อไปดูหมวดหมู่ที่2ด้วยกันนะคะคือคุณสมบัติค่ะหนึ่งคือต้องมีความเสียสละก่อน สิ่งแรกคือเสียสละเวลานะคะสองคือมีความรักและก็ทุ่มเทค่ะสามมีความอดทนนะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือตรงต่อเวลาเวลานัดน้องเลี้ยงก็ต้องไปให้ตรงเวลานะคะ ต่อไปนะคะก็ต้องมีใจอ่อนสุภาพนะคะ แล้วก็มีความเป็นผู้นำค่ะ เป็นแบบอย่างที่ดีนะคะ ต่อไปในฝ่ายของวิญญาณเองนะคะหนึ่งคือสิ่งที่เราไม่ควรขาดเลยก็คือติดสนิทกับพระเจ้านะคะ เมื่อเราติดสนิทกับพระเจ้าแล้วเราก็ต้อง อ่านพระคัมภีร์จำพระคัมภีร์ แล้วก็นำพระคำไปหนุนใจชีวิตของน้องเลี้ยงของเรานะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้รวดเร็วนะคะขอบคุณพระเจ้าสีม่วงค่ะเชิญสีม่วงค่ะ ชมกลุ่มตัวเองชมกลุ่มตัวเอง สีม่วงและต่อจากสีม่วงจะเป็นสีเขียวนะคะสีเขียวเตรียมตัวนะคะและสีสุดท้ายคือสีฟ้านะคะ สวมหัวใจของพี่เลี้ยงออกมา present เลยนะคะ ช่วยน้องถืออีกคนนึงได้ไหมคะน้องลิต้าจะได้มีสองฝั่งเนาะมอบ
ก็จากกลุ่มสีม่วงนะคะหัวใจของพี่เลี้ยงนะคะอันแรก พูดถึงตัวอย่างก่อนนะคะพระเยซูเป็นผู้เลี้ยงแกะแกะของเราย่อมฟังเสียงของเราผู้เลี้ยงที่ดีย่อมสละชีวิตของตนเองเพื่อฝูงแกะนะคะ นั่นก็คือลักษณะของพี่เลี้ยงที่ดีก็คือมีพระเยซูเป็นแบบอย่างถามว่าพี่เลี้ยง เราจะเมื่อเราจะเป็นพี่เลี้ยงเราจะมองที่ไหนเรามองบนนะคะมองบนไม่ใช่มองบนแบบโลกมองบนหมายความว่ามีพระเยซูเป็นแบบอย่างให้กับเรานะคะว่าพระวจนะของพระของ พระวจนะบอกว่าพระเยซูเป็นผู้เลี้ยงแกะเพราะฉะนั้นผู้ที่เป็นแบบอย่างให้กับพี่เลี้ยงทุกคนก็คือพระเยซูนั่นเองนะคะบทบาทของพี่เลี้ยงมีขั้นตอนดังนี้ 1 มีความรักต้องมีความรักก่อนนะคะถ้าไม่มีความรักไม่สามารถที่จะขยายสิ่งอื่นได้อย่างเช่นความรักอดทนนานนะการเป็นพี่เลี้ยงก็ต้องอดทนนานนะคะก็ลองดูว่าวันนี้ใครเป็นพี่เลี้ยงต้องอดทนนานไหมหรือว่าพี่เลี้ยงของเราต้องอดทนนานต่อเราหรือเปล่านะคะมีความรัก 2มีความห่วงใยความห่วงใยเกิดจากความรักที่มีตั้งแต่ดั้งเดิมนะคะเมื่อเราห่วงใยเรายังไงคะเราคิดถึงใช่ไหมคะไม่ใช่บอกว่าฉันห่วงคนนั้นแล้วฉันก็เฉยๆใช่ไหมคะอันนี้ก็คือเราคิดถึงเราจะมี action ของคำว่าคิดถึงยังไงคิดถึงก็จะแสดงออกมาโดย 1 แน่นอนยังไม่ได้ไปอธิษฐานก่อนนะคะเพราะว่าเราเมื่อเราคิดถึงเราห่วงใยน้องเลี้ยงของเราเราจะทำยังไงนั่งลงอธิษฐานขอถ้อยคำจากพระเจ้าเราจะหายความคิดถึงได้ยังไงหายคิดถึงแน่ถ้าเราได้พูดคุยหรือว่าได้ connect กับเขานะคะ 2 1อธิษฐานเผื่อ 2มีถ้อยคำละพระเจ้าจะให้ถ้อยคำเมื่อเราเฝ้าเดี่ยวเราคิดถึงเขาเราขอถ้อยคำของพระเจ้าให้กับเขาเราจะมีถ้อยคำนะคะเพื่อไปหนุนใจถ้ายังไม่ได้ไปวันนี้เทคโนโลยี อยู่กับเราทุกคนส่งไลน์นะคะพี่เลี้ยงทุกคนได้ทำแล้วในวันนี้นะคะส่งไลน์เมื่อส่งไลน์แล้วก็ เราก็ต้องรอ action จากน้องว่าน้องมี feedback กลับมายังไงเขาอาเมนไหมอาเมนแล้วเราจะพูดต่อได้ไหมว่าเราอยากคุยกับเขาเรายกหูได้ไหมเขาสะดวกคุยไหมใช่ไหมคะเพื่อที่เราอยากรู้ว่าเอ๊ะทำไมใจเราถึงห่วงใยเขาพระเยซูต้องการให้เราทำอะไรกับน้องเลี้ยงเราหรือเปล่าเขาเป็นยังไงบ้างนั่นคือความห่วงใยและความคิดถึงใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเมื่อเราส่งไลน์ไปเราได้พูดคุยหรือว่าเราได้โทรศัพท์หาเขาเราจะมีเรื่องราวที่รู้ละว่าทำไมพระเจ้าถึงให้เราคิดถึงเขาเรารู้สถานการณ์ของเขาเรานัดอาจจะทานข้าวด้วยกันสักมื้อเพื่ออะไรคะจะมาถึงข้อ2นะคะเพื่อสานความสัมพันธ์เหมือนพ่อแม่รักลูกความห่วงใยการที่เราได้อยู่ต่อหน้าการที่ส่งไลน์ตลอดพูดอะไรตลอดเนี่ยบางครั้งมันก็ยังมีความห่างเหินดีไหมถ้าเราจะเจอกันสักมื้อหนึ่งถ้าเราจะเลี้ยงข้าวเลี้ยงกาแฟนะคะอันนี้เราสามารถทำได้นะคะสานความสัมพันธ์เหมือนพ่อแม่รักลูกรักแบบไม่มีเงื่อนไขเหมือนพระเยซูรักเรานะคะในหลายครั้งเราก็รู้ว่าพี่น้องอาจจะมีการขัดสน นะคะเราอาจจะมีโอกาสได้หยิบยื่นได้แบ่งปันพระพรที่มีอยู่เพื่อให้เขาสามารถฟื้นมาได้เพื่อให้เขาสามารถที่จะกลับเข้ามาติดสนิทกับพระเจ้าได้นะคะพร้อมกับถ้อยคำของพระเจ้าเราอาจจะฉวยโอกาสในการที่ได้พบเจอกันนะ ที่จะใช้ถ้อยคำของพระเจ้าพูดคุยกันเพื่อดูว่าวันนี้น้องเลี้ยงของเราเจริญเติบโตไปถึงตรงไหนเขาต้องการอะไรเพิ่มเติมอันนั้นสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นนะคะอันนี้แถมนะคะ ในบทเรียนไม่มีแต่ว่าบทบาทของน้องเลี้ยงนะคะหนึ่งเชื่อฟังเหมือนแกะที่เชื่อฟังผู้เลี้ยงเพราะหากแกะอยู่นอกคอกจะถูกหมาป่ากัดกินไม่ปลอดภัยเชื่อฟังและทำตามอยู่ในยากอบบทที่2ข้อที่26นะคะแต่เมื่อกี้อยู่ใน2โครินธ์บทที่2ข้อที่4แล้วก็ยอห์นบทที่10ข้อที่1ถึงข้อ20ถึงข้อ21นะคะในข้อ2เชื่อแบบไม่สงสัยเราไม่ต้องสงสัยนะคะว่า พี่เลี้ยงเรา คิดยังไง ในสิ่งที่เขาทุ่มเทมาทั้งหมดเนี่ยมันก็พิสูจน์ได้แล้วว่าเขาสามารถที่จะดูแลเราได้นะคะเชื่อแบบไม่สงสัยเช่นคนง่อยยกแคร่ได้รับคำสั่งก็ทำตามไม่มีคำถามว่าไม่มีใครยกคนง่อยให้ไปหาพระเยซูเพื่อรักษาเขาแต่พอได้รับคำสั่งก็ลุกขึ้นแล้วก็หายจากการเป็นง่อยเลยเพราะฉะนั้นเชื่อว่าทั้งน้องเลี้ยงและพี่เลี้ยงนะคะเราจะสามารถไปด้วยกันได้ค่ะพระเจ้า
เอเมนขอเสียงปรบมือให้สีม่วงนะคะต่อไปสีเขียวค่ะ โอ้โหอนุชนคนรุ่นใหม่นะคะแจ้งเกิดในยามบ่ายนี้นะคะฝนก็ตกเป็นใจนะคะ ได้ใช้เวลาเต็มที่ ลูกสบนะคะกับประธานกิจกรรมนะคะ ฮะ
โอเคค่ะ หัวใจ อะไร อ๋อ หัวใจของพี่เลี้ยงนะคะ กลุ่มสีเขียวนะคะ ก็เป็นทั้งพ่อทั้งแม่ฝ่ายวิญญาณค่ะ แล้วก็มีความเมตตา มีความเป็นผู้นำ มีความอดทน มีศิลปะในการพูดนะคะ พูดให้เป็น ใช้ถ้อยคำให้เป็นนะคะ มีความผูกพัน มีความเห็นอกเห็นใจ มีความปรารถนาดี มีความรักและความคิดถึงซึ่งกันและกันก่อนนะคะ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเข้าหาคนอื่นได้ง่ายนะคะ มีความจริงใจสุภาพอ่อนโยน มีความห่วงใยเป็นแบบอย่างที่ดีในการอธิษฐาน การเข้าร่วมกิจกรรม การมาโบสถ์ การเสียสละเวลาส่วนตัวนะคะ แล้วก็มีภาระใจที่อยากจะเป็นพี่เลี้ยงจริงๆนะคะ แล้วก็จะมี ความจดจำข้อพระคัมภีร์ได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีทัศนคติที่ดี มีเป็นคนคิดบวกนะคะ และที่สำคัญมีสันติสุขและความชื่นชมยินดีในพระเยซูคริสต์อยู่เสมอ ขอบพระคุณค่ะ
ขมวดจบนะคะสีสุดท้ายค่ะสีฟ้าค่ะ เราจะติดตามได้ที่บอร์ดของเหนือเกล้านะคะเอารวมกันได้ค่ะรวมกันได้เลยนะคะเดี๋ยวจะให้สตาฟเก็บนะคะ เชิญสี ฟ้า มอบไมค์ค่ะ แล้วขอเสียงปรบมือให้กลุ่มนี้ดังๆเลยค่ะ
เสียงดังเลยนะเสียงดังเลยนะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหนูจะมาพูดถึงหัวใจของพี่เลี้ยงค่ะหนึ่งค่ะ มีหัวใจของพระเยซูในชีวิตของพี่เลี้ยงค่ะสองมีความรักความห่วงใยของน้องเลี้ยงค่ะ คุณสมบัติของพี่เลี้ยงนะคะก็จะมีความสุภาพ ความอดทนนาน เป็นเพื่อน เป็นผู้อุปถัมภ์ อุทิศเวลาให้กัน หน้าที่ของพี่เลี้ยงนะคะก็จะมีอธิษฐานเผื่อน้องสม่ำเสมอ มีความปรารถนาดีกับน้อง ติดตามเยี่ยมชมสอบถามความเป็นอยู่ อัปเดตกันอยู่ตลอดเวลา สวัสดีขอบคุณค่ะ
อ่ะ ปรบมือให้กับทุกสีเลยนะคะ ตื่นเต้นนะคะ ตื่นเต้นออกงานเป็นครั้งแรกนะคะ ออกงานเป็นครั้งแรกค่ะ ขอบคุณสำหรับค่ายครอบครัวปีนี้นะคะ ให้ลูกสาวให้ลูกหลานของเราได้ลุกขึ้นมารับใช้นะคะ ขอบคุณพระเจ้านะคะ